อืม สวัสดีครับผมคชาสายลับสุดเท่ สวัสดีครับ ผมสายลับสุดหล่อ ทีสองสามครับผม อ้าวกรีดกันใหญ่ ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าในที่เนี้ยหลายๆคนที่กรี๊ดกันอยู่คงจะสงสัยว่าคำว่า The Final Mission มันคืออะไร
อืม นั่นน่ะสิ The Final Mission คืออะไรผมก็ยังสงสัยเลยฮะ
คุณ คุณจะมาสงสัยได้ยังไง คุณซ้อมกับผมฝึกกับผมฝึกมาด้วยกัน ต้องรู้อยู่แล้วสิ
อ้าว ผมจะไปรู้ได้ยังไงคนหล่อๆผมต้องจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
คนหล่อๆอย่างผมเนี่ยจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอว่าคืออะไร
ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าคนหล่อหล่อลงเบื้ออย่างคุณเนี่ยต้องรู้ ซ้อมมาด้วยกันไม่รู้ได้ยังไง
ต้องรู้เหรอ
ต้องรู้จะรู้ไหมจะรู้ไหมครับ
เออ
รู้ก็ได้ยอมให้วันหนึ่ง สองปี ยอมให้หนึ่งวันนะ
ค่อยว่ากัน
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะมารู้ว่า The Final Mission เนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ครับ
ผมว่า แฟนๆหลายๆคนในที่นี้เนี่ย เขาอยากรู้
ฮะ
ว่าเรามาเป็นสายลับได้ยังไงมากกว่า ก่อนหน้านี้เราทำอะไรกันมา
อืมเอาจริงเหรอ เรื่องของผมมันมันเศร้านะ
เรื่องของคุณมันเศร้าใช่ไหม
เศร้ามาก
เรื่องของผมยิ่งกว่า ถ้า ท่านผู้ชมรู้แล้วเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าท่านผู้ชมคงอยากรู้กันแล้วแหละครับเพราะฉะนั้น ไปพบกันเลยดีกว่าครับว่าเมื่อก่อนสองคนเราสองคนเนี่ย เดี๋ยวดิ นิดเดียวเอง มันตื่นเต้น เดี๋ยวไว้ว่ากัน
ห้าสี่สามสอง action
เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ก่อนเราสองคนเนี่ยเป็นอะไรกันมาก่อนครับผม